10,000 บาทถึงมือแน่ 100% พี่น้องครับ เอ้ารัฐมนตรีคลังเว้าแบบนี้พี่น้องครับ ว่าจังใดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คนมักหมอลำต้องขออนุญาตแทรกเรื่องนี้มาหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะนะครับ ผมบ่ได้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ก็บ่แม่นว่าผมรวยนะครับ ผมก็เดือดร้อนคือกันนะครับ แห่งคนกลุ่มนี้ล่ะพี่น้องครับหนี้สินมันหลายนะครับบ่แม่นคนจนเพิ่นให้สร้างแต่หนี้แต่สินนะครับ พี่น้องครับ เอากลับสวัสดีครับ FC คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับได้คาบข่าวนะครับทางด้านเงินดิจิทัลวอลเล็ตมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับพี่น้องครับมื้อวานนี้พี่น้องครับ ทางรัฐสภานะครับมีการแถลงแล้วพี่น้องครับ มาแน่ท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับ รัฐมนตรีคลังย้ำชัดนะครับ กลุ่มนะครับพี่น้องครับเฟส2เด้อพี่น้องเด้อกลุ่มที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐนะครับเพิ่นย้ำชัดเจนเลยนะครับเฟส2นี้จะเป็นกลุ่มนี้นะครับ คนที่ลงทะเบียนนะครับ ฟังชัดๆนะครับ เดี๋ยวไปฟังจากปากเพิ่นนำกันพี่น้องครับ ว่ามันเป็นจังไดได้แน่หรือแล้วยามใดมันสิได้พี่น้องครับ ไปครับ
เรียนสอบถามท่านรัฐมนตรีจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ถึงกรณีเงินหมื่นครับว่าพี่น้องประชาชนมีโอกาสจะได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ยืนยันว่าสุดท้ายเนี่ยเงิน 10,000 บาท ถึงมือพี่น้องประชาชนทุกคนที่ลงทะเบียนแน่นอนนะครับขณะนี้เนี่ยเราก็ดำเนินการเป็นเฟสนะครับเฟสแรกเนี่ยดำเนินการไปแล้วก็คือ 10,000 บาทที่ออกเป็นรูปแบบของเงินสดกับกลุ่มเปราะบางนะครับขั้นตอนถัดไปเนี่ยเราก็กำลังเริ่มการประชุมหารือเพื่อวางกรอบที่ชัดเจนนะครับซึ่งก็จะเป็นการเติมเงิน 10,000 บาท ให้กับกลุ่มที่ได้ลงทะเบียนแล้ว ในกลุ่มที่เป็น ทางรัฐนะครับแอปพลิเคชันทางรัฐ รวมถึงกลุ่มอื่น ๆ ที่จะต้องมีการดำเนินการลงทะเบียนเพิ่มเติมที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่า non smartphone นะครับยืนยันกับทุกคนครับว่าโครงการนี้เนี่ยยังเดินหน้าโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิ t a ลวอลเล็ตซึ่งสุดท้ายทุกท่านจะได้เงิน 10,000 บาทถึงมือ 100%ครับ
เป็นจังไหนนะครับพี่น้องครับได้ฟังมาแล้วบางส่วนบางตอนเนาะพี่น้องเนาะผมขออนุญาตขยายความก่อนจักหน่อยนะครับ พี่น้องครับว่าเพิ่นบอกว่าถึงมือแน่ 100% เพิ่นว่าสำหรับคนที่ได้ลงทะเบียนแล้วส่วนนะครับเฟส3อาจจะเป็นสำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะพี่น้องนะบทสรุปคือรอนะครับมือใดยังบ่รู้นะครับ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ รอประชุมปลายเดือนตุลาพฤศจิกายนนี้เพื่อนนะพี่น้องครับอันนี้ต้องประชุมก่อนนะครับ และรอสรุปจากการประชุมถึงจะรู้ว่าจะทำยังไงต่อไปเป็นเงินสดหรือว่าเงินโอนนะครับ แล้วยามใดสิได้นะครับ รอผมเชื่อว่านะครับ เพิ่นว่ามาแบบนี้ได้แท้แน่นอน ก่อนสิ้นรัฐบาลนี้นะครับ พี่น้องครับ ผมเชื่อแบบนั้นนะครับ เอ้าผู้ใดมีความคิดเห็นก็แนะนำมานะครับ คิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เอาเรื่องเล่า ดีๆ แบบนี้มาฝากพี่น้องครับ เพราะผมเชื่อว่าหลายผู้หลายคนกะถ่ากะคอยคือกันกับคนมักหมอลำนี่แหละพี่น้องครับ ถ่าคือกันครับ ทุกข์ยากคือกันครับ <laughs>